สวัสดีครับเพื่อนๆมาติดตามการเจริญเติบโตนะครับ ของส้มโอนะครับ ทับทิมสยามนะครับเนาะ อายุประมาณเก้าเดือนนะครับแปดเก้าเดือนแล้วเนาะโดยประมาณนะครับเราก็จำเวลาที่ชัดเจนไม่ได้นี่นะครับปลูกแล้วเนื่องจากภาคอีสานเนี่ยจะมีความแห้งแล้งกว่าทางภาคใต้นะครับเพื่อนๆเนาะดังนั้นนะครับการเจริญเติบโตนะครับแล้วก็สภาพดินที่แตกต่างจากภาคใต้นะครับการเจริญเติบโตก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ นี่ก็เริ่มท่วมหัวแล้วนะครับต้นยืนต้นแข็งแรงนะครับเนื่องจากว่ากิ่งพันธุ์เราเพื่อนๆดูสิฮะโตเท่าแขนเลยนะครับแข็งแรงมากนะครับกิ่งพันธุ์แข็งแรงนะครับถึงแม้จะเจอแล้งบ้างนะครับฝนบ้างเขาก็อยู่ได้ยืนต้นได้ดีนะครับ พันธุ์นี้นะครับเพื่อนๆทนน้ำท่วมได้ดีนะครับดังนั้นในพื้นที่ที่มีน้ำมากสักหน่อยนะครับก็สามารถปลูกได้นะครับส่วนเราก็บริเวณนี้นะครับเวลาน้ำหลากก็จะมีความชื้นสูงนะครับ เวลาแล้งก็แห้งเลยอย่างนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองมาทดลองดูนะครับว่าที่จังหวัดบุรีรัมย์กับส้มโอทับทิมสยามนะครับในพื้นที่ที่มีลักษณะที่มีความแตกต่างที่ราบสูงนี้จะเป็นอย่างไรนะครับผลก็คือเกือบหนึ่งปีนะครับบางต้นต้นนู้นก็โตท่วมหัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าจะเอาเป็นกิ่งพันธุ์ขนาดนี้ก็ตอนนี้แล้วเพื่อนๆเนาะแต่เรายังดีกว่านะครับเพราะว่าหลายๆท่านก็บอกว่าให้เขาออกลูกสักชุดหนึ่งก่อนนะครับแล้วค่อยทำกิ่งพันธุ์นะครับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับกับการติดตามการเจริญเติบโตของส้มโอทับทิมสยามบ้านพันไม้พอเพียงนะครับสวัสดีครับ